อ่ะ
ผมชื่อประมุข โคตวัฒน์ผมเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ ผมร่ว
แว่นตานะ
มนมัสการในคริสตจักร ประมาณ3 เดือน ฮะ สาเหตุ ที่ให้ตัดสินใจรับเชื่อในพระเยซู เพราะผมเชื่อว่าพระเยซูมีจริงนะครับและถ้าพระเยซูไม่มีจริงก็จะไม่มีโบสถ์ไม่มีโบสถ์ก็จะไม่มีพี่น้องไม่มีพี่น้องก็จะไม่มีการแบ่งปัน ผมเชื่อในการแบ่งปันการแชร์นะครับ แล้วก็หลังจากต้อนรับพระเยซูแล้วพระเจ้าสำแดงอะไรให้แก่ชีวิตของผม ทุกอย่างเป็นเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นรู้เฉพาะตัวผมเอาเป็นว่าผมเชื่อผมคนชัดเจนผมคนจริงผม 100% ผมเชื่อ นะฮะแล้วก็สาเหตุที่ทำให้ผมตัดสินใจในการรับศีลครั้งนี้ เพราะว่าผมต้องการให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับตัวผมนะครับ และผมจะท่องเที่ยวไปพบพี่น้องเนี่ยทุก คริสตจักร ผมชัดเจนผมคนจริง 100% ฮะครับผม ครับผม ครับขอบคุณพระเจ้า
โอเค
ท่านเจของท่านเจ
ใครพูดแต่ชื่อวินเซนต์แต่ว่าชื่อประมุขไหม
ใช่ครับ correct
ขอเลย
ชื่อประมุข
ประมุขนะคะก็มานมัสการพระเจ้าได้เดือน3 เดือนกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พี่เลี้ยงคือพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
ได้เป็นคนนำ วินเซนต์มานะคะฉะนั้นเราปรบมือให้กับทาง
ขอบคุณพระเจ้า
ผู้ที่นำมาแล้วก็น้องเลี้ยงที่ อย่าลืมนะคะพี่น้องเรานำคนมาหาพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นจากคำพยานของวินเซนต์วันนี้อาจารย์จะไม่ถามอะไรมากเพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วคนจริงทำจริง
ใช่ใช่
พูดจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ โอเคเพราะว่าขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า วินเซนต์ติดต่ออาจารย์ตลอดนะคะติดต่อทางไลน์ทางเฟซไม่ได้ติดต่อแต่ว่าทางไลน์ส่งรายละเอียดมาให้ว่าผมอยู่ตรงนั้นผมทำอะไรบอกทุกอย่างถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะและขอให้ทำเช่นนี้ต่อไปนะ ไม่มีรับบนคุมในนะ
ไม่มีฮะ
ไม่มี พูดเล่นโอเคค่ะอาจารย์จะอธิษฐานให้วินเซนต์นะคะ
อืม
แล้วอาจารย์ก็จะลงไป ข้างหลังนั้นนะคะในขณะที่ลงไปข้างหลังบัพติศมาก็ ให้พี่น้องได้นั่งที่นี่อธิษฐานเผื่อนะคะในช่วงที่มีพิธีขอให้พี่น้องอยู่ในความสงบนะคะ เวทีตรงนี้พี่น้องไม่ต้องเดินหรอก กล้อง ของโบสถ์นี้ เป็นทั้งกล้องเป็นทั้งวิดีโอด้วยนะคะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นก็เพียงแต่อธิษฐานแต่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะก่อนจะลงในสระ พระเจ้าพระบิดาวันนี้เราขอฝากดวงจิตวิญญาณดวงนี้
ขอพระคุณความของพระเจ้าทรงโปรดให้อยู่
ไว้ให้พระเจ้า
และฝากจิตวิญญาณของวินเซนต์ที่พระเจ้า
ขอพระเจ้าอวยพร
ได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้รับพบกับพระเจ้าประสบการณ์กับพระองค์
วินเซนต์ในวันนี้เนี่ยเขาตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง ในการที่จะต้อนรับพระเยซูแล้วเข้าสู่ในพิธีบัพติศมา
และได้รู้จักกับพระองค์ขอพระคุณและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซู
ขอให้พระเจ้าช่วยวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอยู่กับพระองค์หลายทุกคน
ฮาเลลูยา
ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอยู่กับพระองค์หลายทุกคนอธิษฐานมอบพิธีนี้ไว้กับพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เอเมน เราจะไป ยังไม่ปิดตอนนี้ ยังไม่ปิดจะได้ปิดจมูกตอนนี้ โอเคที่ยืนต่อหน้าพี่น้องนะคะ ชื่อวินเซนต์หรือว่าประมุขนะก็ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เราได้มีพิธีบัพติศมาให้เขา อาจารย์ เพราะว่าจากคำพยานและคำที่วินเซนต์เขียนก่อนจะบัพติศมานั้น10 ข้อก็ถูกหมดนะพี่น้องถูกหมดเลย
งานวินเส้นมาแรงเลย
แล้วก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่า วินเซนต์เชื่อไหมว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า
เชื่อครับ ครับผม
เชื่อ แล้วก็วินเซนต์ เชื่อไหมพระเยซูได้ตายไถ่บาปของเรา
เชื่อครับผม
เชื่อด้วยใจนำไปสู่ความชอบธรรม และรับด้วยปากนำไปสู่ความรอดและบังเกิดใหม่และวันนี้ตั้งต้นที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กลับใจกับพระเจ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
และเชื่อไหมว่าพระเยซูได้ตายไถ่บาปของเรา
เชื่อครับ
และพระเยซูได้เป็นขึ้นมาในวันที่3 แล้วเราก็ได้เป็นขึ้นมาพระเยซู
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่กับพระเยซูตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
เชื่อครับเชื่อครับ ใช่ครับ
และเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะให้พระเจ้าได้อวยพร เมื่อ คำพยานของเขาต่อหน้าชุมชนในวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้พระเจ้า จะให้เขาได้รับบัพติศมา ในพระนามแห่งพระบิดา
พระบุตร
ในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
เอาลงอีกรอบ
เมน พี่น้องฮาเลลูยา เราการอธิษฐานนะคะเดี๋ยวเราลงข้างล่างเดี๋ยวจะเล่าอีกครั้งหนึ่งเนาะ พระเจ้าพระบิดาวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่ที่พระเจ้าให้ขอพระเจ้าได้ทรงพระพรวันนี้หนึ่งชีวิตที่กลับใจบัพติศมาในสวรรค์ก็ได้ทรงสรรเสริญพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า หล่อไหมพี่น้อง
รอเข้มรอเข้ม
ใสกว่าเดิมอันนี้ตัว
ใส่ปิ้งใส่ปิ้ง
อยากให้กล่าวสุดท้ายเช่นกล่าวที่ว่าบั บัพติศมาแล้วรู้สึกยังไงเป็นไงบ้าง
วูบวาบวูบวาบ
อ่ะพูดนิดนึง ตื่นเต้น
เขาเรียกหล่อแค่
ผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะ
นี่ตื่นเต้นเหรอเนี่ย
แล้วผมก็พูด
น้ำตาไหลใช่ไหม
ผมซาบซึ้งใจ
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
ครับอันนี้ก็คือออก
อาเมน
จากใจนะครับผมต้องการให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยสถิตอยู่กับผม นะครับเพราะว่าผมมีเป้าหมายที่จะท่องเที่ยวในคริสตจักรผมต้องพบปะ นะครับไม่ว่าจะเป็น สาวๆหรือว่าใครทุกคนนะครับในคริสตจักรเนี่ยตามความมุ่งหมายที
ประมุกก็ยังมีมุกอยู่เด้อ
่ผมต้องการนะครับผมพูดคำไหนคำนั้นครับผมชัดเจน
เอาละเอาละเอาละขอบคุณพระเจ้า โอเคนะคะ เขาชื่อประมุขก็ยังมีมุกอยู่ อ่ะหันหน้ามานี่
ดีอยู่แล้วเชียว
โอเคก็ในนามของคริสตจักรก็แสดงความยินดีกับประมุขนะหรือวินเซนต์ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ทางคริสตจักรก็มีใบประกาศนียบัตรให้ นะคะชื่อ ประมุข อ่านหน่อยสิ
ประมุขโคตรวัด
โคตรวัด อ่านยากภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ เกิดในเดือน October วันที่12ไม่บอกปีหรอก
บอกได้ครับ
บอกได้ยังหนุ่มอยู่
ครับผม
1989
โสดด้วยครับ
โสดครับ
ครับผม
แล้วก็ได้รับบัพติศมาวันนี้ในเดือนเมษายน April วันที่20ในปีนี้ 2025 คริสตจักรพระกิตติคุณ 3041 ถนนซับเปโกเอมันเต้ก็มอบใบประกาศนียบัตรนี้ไว้ให้วินเซนต์นะคะเป็นหลักฐานว่าบัพติศมา รอบรับ หันหน้าไป โอเค โอเคพี่น้องคะ เรายืนขึ้นดีไหมพี่น้องยืนขึ้นค่ะ วินเซนต์มายืนข้างๆอาจารย์เป็นหลักฐานหน่อย โอเคจะอธิษฐานเผื่อวินเซนต์หลังจากอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานจิตประชุมแล้วพี่น้องก็เดินออกมานะคะเพื่อจะมาแสดงความยินดีกับวินเซนต์นะคะ พระบิดาเจ้าในวันนี้เราขอนมัสการและสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าที่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นหนึ่งคนคือ วินเซนต์หรือประมุข ขอบคุณพระเจ้าวันนี้พระเจ้าอยู่กับเขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจิมเขาโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์วันนี้เขาจะเป็นคนใหม่เขาจะมีชีวิตใหม่เขาจะมีท่าทีใหม่คำพูดใหม่เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกคนจะเห็นพระเยซูในชีวิตของเขาอธิษฐานทุกสิ่งนี้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ยืน ขอพระคุณความรักที่มาจากพระเจ้า การทรงช่วยเหลือที่มาจากพระเยซู และการเล้าโลมใจที่มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตท่ามกลางประชากรของคุณในวันนี้และวันต่อๆไป อธิษฐานทุกสิ่งและก็ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ทุกคนเดินออกมาเลยนะคะมา